สวัสดีครับ ชื่อ satapon บุตรน้อย รหัส หนึ่งหนึ่งหกสามสามศูนย์สี่หก สองศูนย์สี่ห้าขีดแปดนะครับคลิปวิดีโอนี้จะอธิบายข้อที่หนึ่งนะครับ ความสัมพันธ์ของฐานข้อมูล E R diagram จะประกอบไปด้วย table ดังนี้นะครับ ก็จะมี H R country นะครับ primary key คือจะประกอบด้วย H R country นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ H R region H R location H R employee H R department นะครับ H R job H R job history นะครับ โอเค แล้วก็จะมาเริ่ม H R country นะครับ primary key primary key country I D นะครับก็ foreign คือ region region I D foreign key นี่คือจะอ้างอิงไปตามตารางอื่นๆได้นะครับ อ่า region I D ก็จะมาจาก H R region นะครับ ต่อมา H R region เนี่ยก็จะมี primary key เป็น region I D นะครับ อันนี้ก็จะไม่มี foreign key ต่อมาก็ H R location primary key primary key คือ primary key คือ location I D อ่า foreign key foreign key คืออ่า country I D ก็มาจาก H R country นะครับต่อมาก็ H R department นะครับ primary key คือ department I D นะครับ ต่อมาก็ foreign key manager I D manager I D มามาจากเออ H R employee แล้วก็เอ่อ foreign key ตัวนึงคือ location I D นะครับ ก็มาจาก H R location นั่นเอง แล้วก็มา H R employee เอ่อ primary key ก็คือ employee I D โอเค แล้วก็ foreign key job I D job I D ก็คือมาจาก H R job นะครับ แล้วก็ H แล้วก็ foreign foreign key คือ manager I D ก็วนมาหาตัวเองคือ H R employee นะครับ แล้วก็ department foreign foreign key department I department I D นะครับ ก็มาจาก H R department ครับผม ต่อมา H R job primary key คือ job I D ก็อันนี้ก็จะไม่มี foreign key นะครับ ต่อมา H R job history นี่ก็จะมีเอ่อเอ่อ foreign key กับ Foreign key นะครับ ก็จะมี job ไอ ดี job ไอ ดี ก็มาจาก เอช อาร์ job นะครับ แล้วก็ foreign key เอ่อ department ไอ ดี ก็มาจาก เอช อาร์ department อันนี้ primary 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 key นี่คือ start date ครับ ก็มาจาก เอช อาร์ employee นะครับ แล้วก็ พี เอฟ พี เอฟ ก็จะมีสองอย่างร่วมกันเอ่อเป็น employee ไอ ดี นะครับ ก็จะเป็น super key ครับ ก็นี่ก็หมดหมดแล้วนะครับ นี่ก็จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผม